สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็มาต่อด้วย
Are things becoming any clearer for you?
The Dark PicturesLittle Hope Part 8 กันค่ะ
That
สิ่งต่างๆเริ่มชัดเจนกัน
thing,
คุณว่าไหม
whatever it is,
ไอ้สิ่งนั่นไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม
just keeps coming for Angela.
มันตามอย่างไม่ลดละ
Unrelenting. I do hope she's okay.
ผมหวัง ว่าเธอจะโอเค เอาตรงๆอ่ะ เราไม่ควรตามแอนเจล่านะคะ ตามไทเลอร์ดีกว่า ต้องขอบคุณคนที่ติดตามที่กดไลค์ กด sub กดแชร์ให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาอยู่กับคุณลุงนะคะ
Another instrument of death added to the group's collection.
คนในนั้นมีอาวุธ มันได้เพิ่มเข้าไปในคอลเลกชันของกลุ่ม
Good work.
ทำได้ดี ปืน4 นัดเนี่ยนะคะ ถ้า ยิงพลาดก็จบอะลุง
Let me help you out. Give you one little
ให้ผมช่วยคุณ
hint.
บอกคำใบ้นิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นจะ
Well then,
เอายังไง
how can I put this?
ดี
We each have our own demons.
เรา แต่ละคนมีปีศาจในตัวเอง
They are ours and ours alone,
มันเป็นตัวของเรา
and they are often born out of regret.
ตัวเอง คนเดียว และมันมักจะเกิดจากความเสียใจ
<sighs>
ตอน นี้ผมจะ
I'll leave you now with some wise words from
ฝากคำพูดไว้ จากผู้ฉลาด
a great Irish playwright I once met
นักเขียนบทละครชาว ไอริช ผู้ยิ่งใหญ่ที่ผมเคยพบ
in Paris,
ในปารีส
I believe.
ผมเชื่อนะ
<clears throat> Never judge anyone shortly.
อย่าเพิ่งตัดสินใจใครในเวลาอันสั้น
Every saint has a past, and every sinner
นักบุญทุกคนมีอดีต
has a future.
และนักบาปทุกคนมีอนาคต
She's just a child.
เธอเป็นแค่เด็ก
Let's speak again later.
ค่อยมาคุยกัน ใหม่นะ คือก็จริงอ่ะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าใครเป็นแม่มดอ่ะ
Looks like we've lucked out here.
ก็จับฆ่าไปเรื่อยๆ ทุกคนป่ะ
Back on the road.
แมรี่ก็ ยังเด็กด้วยอ่ะ
The professor and the others can't be far.
ดูเหมือนเราโชคดีที่กลับมาบน
Hope you're right.
ถนนน่ะ
We've been shit out of luck so far tonight.
อาจจะเจอคนอื่นๆอยู่ไม่ไกลอ่ะ หวังว่าคุณจะพูดถูก จนถึงตอนนี้ก็ยังโชคร้ายอยู่เลยอ่ะ คือแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น น่ะ เราหาไม่
The woman who looks like me.
เจออ่ะ ผู้ หญิงที่ดูเหมือน
What did she do to be taken like that?
ฉันน่ะเธอไปทำอะไรมา
Not a great omen for sure,
มันไม่ใช่ลางที่ดี แน่แต่
but nothing's gonna happen to you.
จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ
I'll make sure of that.
ผมแน่ใจอย่างนั้นน่ะ เราเจออะไร เป็นเขตของนักเขียนที่มีชื่อเสียงของเมือง 1856 นะคะ ถูกค้นพบตายในบ้านอย่าง ลึกลับ
Even the writers here don't have happy endings.
แม้แต่นักเขียนที่นี่ยังมีจุดจบที่ไม่สวยอ่ะ คือชื่อจอห์นสันนะคะ เป็นนักเขียนเรื่องราว ยังตาย คือที่เรามาอยู่เนี่ย มันตรงไหนอ่ะ
What I saw back there was unreal.
I get that,
สิ่งที่เราเห็นนะจะไม่จริงนะ
but
But shit, this whole night has been messed up
ผมเข้าใจนะ แต่
since we crashed.
บ้าจริงอ่ะ คืนนี้ทั้ง คืนยุ่งเหยิงไปหมด
Thanks for having my back.
ตั้งแต่ที่เราพลาด
This shitty night would be a lot tougher without you here.
ขอบคุณที่ กลับมานะ คงเป็นคืนที่เลวร้ายถ้าไม่มีคุณอยู่ที่นี่ด้วย
we've looked out for each other.
เราจะดูแลกันละกัน คือเมื่อกี้เป็นป้ายห้ามเข้านะคะ นีน่าก็เลยตัดออกมาอยู่ข้างนอกนะ เฮ้ย อย่าบอกว่าเมืองทั้งเมืองโดนคำสาป จากแม่มด
Where the hell is that coming from?
นะที่แอนเจล่าตายอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ต้อง ชดใช้ความชั่วร้ายทั้งหมดอ่ะ
I don't know.
ที่นำมาให้เราอ่ะ มันมาจากไหนกัน ผู้บริสุทธิ์ที่นี่ต้อง รับกรรมอ่ะ
What's that?
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
Get over here!
มานี่สิ โอ้ my god เจออะไร อ่ะ
This isn't possible.
เป็นไปไม่ได้
I know those markings.
ฉันรู้จักเครื่องหมายนี่
This is my old tire swing.
นี่มันสวิงยางเก่าของ ฉัน ดูนี่สิดู
Look, here, see?
Hey,
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร
it's okay.
ไม่เป็นไร
It's okay.
It's not okay, you don't get it.
มันไม่ โอเคแล้ว คุณไม่ เข้าใจ
See these stars?
เห็นดาว ไหม
I painted them onto this tire with my dad
ฉันเคยวาดมัน ไว้อย่างนี้กับพ่อของฉัน
when I was
ตอนที่ฉันอยู่
10 years old.
10 ขวบ เอง
You sure?
คุณ แน่ใจเหรอ
Hell yes, I'm sure this is my tire swing.
ฉันแน่ใจ เลยนี่คือการแกว่ง
How come it's out here?
ห่วงยางของฉัน
Can't be.
มันออกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
Just looks the same.
ไม่ใช่หรอก
It's just a coincidence.
มันอาจจะดูคล้ายกัน มันเป็นเรื่องบังเอิญ
Can you listen to what I'm saying here?
คุณฟังที่ ฉันพูดไหม
This town knows me.
เมืองนี้ รู้จักฉันด้วย
Hey,
เฮ้เฮ้มองผม
look at me. Look at me.
มองมาที่ผม
We're getting through this, okay?
เรากำลังจะผ่านไปด้วยกัน
Together.
ตกลงไหม ไปด้วยกัน <gasps> ตัวอะไรอ่ะ <gasps> โอ้ my god โดนดึงอีกแล้ว
This is not my doing.
นี่มันไม่ใช่ของหนูค่ะ
You must help me. I beg you.
คุณต้องช่วยนะ ฉัน ขอร้อง
Please help me before it is too late.
ได้โปรดช่วยฉันด้วย ก่อนที่มันจะสายเกินไป
Hush now. Only the Almighty can forgive your sin.
เงียบเดี๋ยวนี้ นะเธอ มีแต่พระผู้เป็น เจ้าเท่านั้นที่จะยกโทษบาปของคุณ
That is your only hope of salvation.
ได้
Listen to me.
นี่คือความ
I have committed no sin.
หวังที่เดียวที่จะรอด
The puppet I am condemned for is a child's plaything.
ฟัง ฉันก่อนฉันไม่ได้ทำบาป ตุ๊กตานั้นเป็นของเด็กเล่น
Nothing more. I
ไม่มี
You'll not
swear it.
อะไร
swear me. The sickness you brought into our midst must be purged.
คุณจะไม่ ทำให้ผมผิดหวัง ความเจ็บปวดที่คุณ นำมาให้พวก
To free all of us and you from evil.
เรา เรา ต้องกำจัดมันออกไป
You must burn.
เพื่อปล่อยให้พวกเราจากความชั่วร้าย
I beg you, stop. Do not do this.
คุณต้องถูกเผาไม่ ฉันขอร้อง
No,
หยุดเถอะ
please, no.
อย่าทำแบบนี้เลย ได้โปรดเถอะ โอ้ my god
Pray, Lord, for you to take the soul of this, our sister Tabitha, who has been led astray by the devil,
ผมขอ อธิษฐานต่อ พระเจ้าให้มารับ ดวงวิญญาณคุณ ทาบาต้าของเราคนนี้ด้วย
and do with it as you will.
ที่ถูกปีศาจนำทางให้หลงไหล และทำตามที่คุณต้องการ เฮ้ย นี่เราเจอแอนดริวแล้ว แล้วคน โอ้พระเจ้า โอ้ my god อย่าบอกนะว่าไทเลอร์เป็นแม่มดน่ะ โอ้ my god ดูดิ มีสองคนน่ะ
Oh, the woman we just saw,
ผู้หญิง
it was me.
ที่เราเห็นคือฉันเอง
That means I'm next.
มัน หมายความว่าไง คนต่อไปต้องเป็นฉัน
Nothing bad's gonna happen to you.
จะไม่มีอะไร เลวร้ายเกิดขึ้นกับคุณ
I'll make sure of that.
Thanks.
ผมแน่ใจเลยอ่ะ
I'm glad you're here.
ขอบคุณนะ ฉันดีใจที่คุณมาอยู่ที่นี่ด้วย คือแฝดสองคนไท เลอร์ทำหรือ
Let's keep on going to the church.
เปล่า
That's likely where the rest are.
คือแม่มดทั้งเมืองเลยงั้นเหรอ
Yeah, sure, I guess.
ผมรู้สึก คือ เอาตรงๆอะนะ นางตายไปแล้ว สาวทั้งเมืองคือ เรียกง่ายๆตายไปแล้วสองนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือใครอ่ะ ก็คือแมรี่ป่ะ อย่าบอกนะว่าผู้ชายก็มีด้วยอะไรเงี้ย เมื่อกี้เราเห็นแอนดริวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เฮ้ยแมวดำ โอ้ my god
Feels like we're being followed.
ผมรู้สึกเหมือนมี คนตามอ่ะ
We are being followed.
ถูกตามเหรอ
Hey! Get the fuck out of here!
เฮ้ย
Back the fuck off, will you?
ออกมาจากตรงนั้นนะไปพ้น โอ้ my god
<gasps>
ตัวอะไร อ่ะ มันลอยได้
Oh crap, what the fuck is that?
ด้วย ไอ้นั่นแย่แล้ว วิ่งดิ รออะไรอ่ะ ไปเถอะเรา
Move! Run!
วิ่งวิ่ง โอ้ my god โห เกือบต้องรอตัดริบบิ้นนะเมื่อกี้แล้วเร็ว ไทเลอร์จะมองทำไมไปต่อดิ รออะไรกระโดด เฮ้ยมันตาม เครื่องกีดขวางเนี่ยเยอะจริงๆ นี่มันตัวอะไรอ่ะ ดูดิ น่ากลัว โอ้ my god ดาเนียลไม่รอนะครับ ปีนเอ้ยกดกดกดเร็ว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  เฮ้ย เรียบร้อย ดาเนียล ไทเลอร์เร็ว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  ตาไทเลอร์แล้ว กระโดดไทเลอร์ กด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 เอ้ย โหย รอดนะรอดนะรอดนะ วิ่ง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 โอ้ my god มันตาม ยังตามไม่เลิกอ่ะ เฮ้ยเกือบโอ้ยดีนะกดทันโอ้กระโดดดิ เฮ้ย น่ากลัว โอ้ my god เฮ้ยแดเนียล ไทเลอร์เร็วๆโดดกดกดเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห มันตามมันจะกระโดดตามปะเนี่ย เฮ้ยหวังว่าคงไม่นะเราไปต่อ กระโดดโอ้โห เครื่องกีดขวางนี่มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เอาตรงๆไทเลอร์ไม่ต้องไปมองจะมองทำไมเราวิ่งไปต่อกด กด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 เอ้ยรอดไหมรอดไหมต้องรอดดิ โอ้ my god
Keep moving, go!
เราต้องไปต่อ เฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะ โอ้ my god สุดยอดเลยอ่ะ
You hear that?
มันอะไรวะนั่นได้ยิน ไหม
Is that Taylor?
ไทเลอร์นี่ เฮ้ยไทเลอร์
Taylor!
คุณกลับมาใช่ไหม
Is that you back there?
ไปที่โบสถ์ แล้ววิ่ง
Get to the church! Run!
โอ้แม่งก็มันเดินเฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย ใครเร็วกัน โห อย่ามองหลังเลยรีบรีบเฮ้ย
Hey!
One of those fucking things is
เข้าไปข้าง ในเร็ว
Get inside!
after us!
Go!
โอ้แม่งก็
Come on, move it!
โอ้เจอลุงอะลุงไม่มา
Hey! Run! Get inside! What the hell are you doing?
คุณกำลังทำอะไรน่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังลุงมันตามลุงมาลุงไม่เห็นเหรอเฮ้ย แอนดริวเลือกยิงนี่แน่
Hey!
สุดยอดเฮ้
Are you crazy? You trying to get yourself killed?
คุณจะบ้าเหรอ
Get in here.
Hey!
อย่าพยายามฆ่าตัวตายเข้าไปในเร็วโอ้ my god โอ้ยลุงไม่รู้อะไรเลยนะคะ
Where's Angela?
แอนเจล่าอยู่ไหน อะ
She didn't make it.
เธอพยายามแล้วอะ
Nothing we could do.
เราช่วยไม่ได้ คุณล้อเล่นเหรอ
You kidding me?
No, and we have to keep that thing outside or we'll be joining her.
ไม่ถ้าเรายังอยู่ข้าง นอกอะมันจับเราแน่ๆ
Fuck.
บ้าจริง
Look for ways in and out of here.
มองหาทางเข้าออกและปิดมันให้หมด
Close them all off. Shit! Come on, we need a barricade here.
โอ้ มาสิเราต้องหาอะไรมากั้น นั่นสิเร็วแอนดริวมันหนักเหรออุ้ยอุ้ยดันดันดัน เฮ้ยลุงมาทางไหนไปทางนั้นเลย
Hey! Hey!
โอ้ my god ทุบจังเลยอะ
Why the hell is that old fool still out there?
ทำไมไอ้โง่นั่นยังอยู่ข้างนอก จะไปรู้เหรอ แถมไม่เห็นตัวนั้นอีกด้วยนะ
Looks like he's following us.
ดูเหมือนเขากำลังตามเรา
Whatever he's up to, we can't trust him.
มา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะผมเชื่อใจไม่ได้อะ
I know you're inside.
If you hadn't lost your cool and taken that pot shot at him, maybe he'd be on his way.
ผมรู้ว่าพวก คุณอยู่ข้างใน ถ้า คุณไม่ยิงใส่เขา เขาคงไม่มา ทางเราอ่ะ
He doesn't get how much trouble we're in here.
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ
Get out here and look me in the eye!
ว่าเราเจออะไร อันตรายแค่ไหนอ่ะ
Don't even think about going outside.
ออกมาแล้วอ่ะ แล้วมามองตา
You motherfucker, you!
กัน
You take a goddamn shot at me?
อย่า แม้แต่จะคิดออกไปข้างนอก นะ
Quit hiding in there!
We have to get rid of him. We're in deep shit if that thing hears us.
ไอ้บ้าเอ้ยแกยิงปืนใส่ฉัน อย่าซ่อนตัวออกมา เราต้องจัดการเขาอ่ะก่อนที่ไอ้ตัวนั้นมันจะได้ยินเสียงของเขาแล้วตามมาโอ้ my god จะปล่อยให้แหกปากอยู่งั้นเห รอเฮ้ลุง
Hey, cool it. I was trying to help.
ผมพยายามช่วยคุณนะ
Didn't you see that
คุณไม่
What are you
thing?
เห็นไอ้สิ่งนั่นเหรอ
talking about?
คุณกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ
Ain't nothing out here.
That thing out there killed my friend.
ที่นี่ไม่มี อะไร ไอ้สิ่งนั้นมันฆ่าเพื่อนของผมอ่ะ
Okay.
โอเคพูดมาว่าเกิดอะไรขึ้น
So tell me what happened.
คือพูดแล้วลุงแกจะเชื่อหรอว่าเราเจออะไรมาหรือหนีอะไร มา
I know this is gonna sound crazy, but
ผมรู้ว่าฟังดูเหมือนบ้า แต่ไอ้ สิ่งนั่นน่ะมันไล่พวกเรา
this thing, it chased after us.
คุณต้องเชื่อผม
You gotta believe me.
อยู่นี่นะ
Stay here
และ ดูว่าคุณกำลัง
and watch what you're doing with that gun.
ทำอะไรกับปืนนั่น นั่นไงไม่เชื่อจริงด้วย แกคงเข้าใจอ่ะว่าเรายิงแกนะคะ โห พูด กับคนไม่ได้อยู่ด้วย
You really think it was smart not to tell me that you had that gun?
พูดยากอ่ะ ผมคิดว่าเราจัดการมันได้ คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าคุณได้ปืนมายังไงอ่ะ เอา แอนดริวจะตอบยังไง อ่ะ
Figured I could hit that thing, but almost took out the old guy.
ผมจัดการ มันได้แต่เกือบจะเอาลุงไปด้วยผมผิดเองอ่ะ
I messed up.
Don't give yourself too hard a time.
จงใช้ เวลาในความผิดของตัวเองเถอะ
We're in a bad way.
เราอยู่ที่นี่ไม่ดีอะแต่เราทำสิ่งที่ต้องทำอ่ะ
We do what we have to.
โอ้ my god
Professor? Andrew!
เฮ้ศาสตราจารย์แอนดริว
It's me.
ต่อไปผมนะ
I'm next.
โอ้ my god เขาต้องเป็นคนต่อไป เฮ้ย ยังอยู่เลยอะ
Priest, reverend,
นักบุญ นักบวช หรืออะไรก็เถอะ
whatever. Made accusations against my double.
เขา คนแฝดของผมอะ มันไม่ดีเลยอะ
Sounded serious.
ถูกกล่าวหา
Another trial?
ไม่ใช่ ครั้งนี้
Not this time.
แต่เหมือนกำลังจะไปทางนั้น น่ะ
It sure looked like it was heading that way.
แล้วเด็กผู้หญิงชื่อแมรี่ล่ะ
And the girl? Mary?
Yeah.
ใช่ เธอก็อยู่ที่นั่นด้วยอะ
She was there all right.
เฮ้ย
We secure in here?
เรา ปลอดภัยไหม
You find any other ways in?
มีทางอื่นออกไหม โอ้ ขอโทษอาจารย์ผมไม่ได้ดูเลยอะ
Sorry, Professor, I didn't check.
คือแล้วทำอะไรอยู่ตั้งนมตั้งนานน่ะ ไม่ไปดูประตูทาง เข้าปิดทางออกให้หมดอะ
That thing is still out there.
สิ่งนั้นมันยังอยู่อะ
Look over there.
ดูสิตรงนั้น มีเด็กผู้หญิงอะ
We have to follow her.
เราต้องตามเธอ
Whoever she is, she's tied up in everything that's happened here.
เธอเป็นคนเชื่อมทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่อะ
What if you're right?
ถ้าจริงที่ พูดแล้วยังไงต่อ
What then?
อะ
If we can stop her, it could prevent any more harm happening to our doubles.
เราต้องหยุด เธอ มันจะไม่เกิดอันตรายกับพวกแฝดของเราอีก
Okay. Guard the door in case that thing comes back.
ดูประตู ไว้ถ้าเกิดไอ้ตัวนั่นกลับมา เฮ้ย มันต้องมีคนดูประตูข้างล่างนะ แล้วขึ้นไปข้างบน2คนป่ะ อยากรู้ว่ายังไงต่อ สถานการณ์ตรึงมากเลยอ่ะ ขอบอกอ่ะ ว่าจะไม่เกิดอะไรกับทุกคนนะ เอาตรงๆอ่ะ แอนเจล่าเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ดานิเอลขึ้นไปคนเดียวนะ ไม่ดิ แดเนียลก็มาด้วย เอ้ย ไม่ใช่ แอนดริวก็มาด้วยป่ะ โอเค หวังว่าคงไม่พังแล้วร่วงลงมา เรามาอยู่บนยอดโบสถ์นะคะ ที่มีระฆังอ่ะ
Hey, kid.
เฮ้ หนูน้อย อยู่ไหม
You out here?
เงียบ เฮ้ย ใครปิดประตู ใครดึงมัน โอ้ my god ตกใจหมดเลย โอ้ my god อีกแล้ว เราไปอยู่ที่ไหน มีเสียงระฆัง โคตรแสบแก้วหูเลยอ่ะ เรามาอยู่กับใครอ่ะ ใครโดนจับอะงานเนี้ย
It pains me to say these words, but your punishment today will protect us all.
ผมเจ็บปวด ที่ต้องพูดคำเหล่า นี้ แต่การลงโทษคุณในวัน
Keep our town safe.
นี้มันจะปกป้องพวกเราทุกคน
Can you spare him? I beg you.
รักษาเมืองของเราให้ปลอดภัย
This is hard for you, child. But one day you will understand and you will thank me.
คุณช่วยเขาได้ไหมคะหนูขอร้อง มันยากสำหรับ เด็กสักวันหนึ่งเธอจะ
Go from this place, Mary.
เข้าใจและขอบคุณ
Your pleas cannot reach him.
ฉัน ไปจาก นี่แมรี่
My fate is not a memory you should carry.
เธออ้อนวอนไม่ ได้
Who will be my keeper if you are gone?
ชะตากรรมของฉันเป็นภาพทรง จำที่ไม่ดีอ่ะ
Judge Wyman has instructed Abraham.
ใครจะดูแลหนู ถ้าพี่ไปอ่ะ
He will be your keeper.
ผู้พิ
A decision not all are in agreement with.
พากษาวินเมนได้ สั่งให้อาบราน่าดูแลเธอและตัดสินใจทั้งหมด
Every man will face his day of judgment.
มีบาง ที่ที่ไม่เห็นด้วย ทุกคน จะต้องเผชิญกับวันพิพากษาไม่
Yours is today.
โอ้ my god ทำไมตัดสินกันแบบนี้ เลยเหรอ
Look, child. See who you would have me spare.
ดู สิ ดูสิ
See, he is no longer of this earth.
ว่าผมควรเปลี่ยนแปลงไหมดู เขาไม่อยู่ในโลกนี้
Only the damned and the devil can resist in this way.
มีแต่ปีศาจที่ถูกคำสาปเท่านั้นที่จะต้านวิธีนี้ได้ โอ้ my god ดึงขึ้นมาดึง <gasps> โอ้ my god คือ ถึงเวลาเราไม่สามารถช่วยเขาได้ปะ ดึงแล้วว่ะ คือเราไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวป่ะ เอาใครเปิดประตูให้สองคนนี้ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาแล้วใครเฝ้าข้างล่างอ่ะ เฮ้ย ดาเนียลรู้สึกผิดเลยอ่ะ ที่ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ เศร้าจังเลยอ่ะ
He was right here. I was holding him.
ตกลง ตายแล้ว 3คนนะ เขาอยู่ที่นี่ ผมก็กำลังจะจับเขาไว้อ่ะ เอาเป็นว่าเราไม่อาจจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยได้หรือ เปล่า เมื่อถึงเวลาตายอ่ะ
He was right there.
เขาอยู่ด้วยตรง นี้แต่ผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
Nothing I could do.
เฮ้ย ไทเลอร์ปลอบหน่อยสิ โอเค
I'm so sorry you had to go through that.
ฉันขอโทษจริง ๆ ที่คุณต้องผ่านเรื่อง นี้
I know how much it messed me up.
ฉันรู้ว่ามันทำให้คุณเจ็บปวดแค่ไหนอ่ะ การทดลองบ้าของ
Fucking witch trials!
แม่มดเนี่ย
What's wrong with these people?
พวกเขาเป็นอะไรกัน
They killed that guy for no reason.
หมดอ่ะฆ่าผู้ชายคนนั้น อย่างไม่มีเหตุผล
I'm sorry, this is fucked up.
น่ะ ฉันขอโทษที่มันแย่นะ
Now we know the pattern.
ตอนนี้เรารู้รูปแบบ แล้ว แองเจล่าถูก
Angela was killed after seeing her double executed.
ฆ่า เห็นเธอถูก ประหาร
Taylor had a narrow escape from that thing.
ไทเลอร์หนีได้หวุดหวิดจากไอ้ตัวนั่นน่ะ คุณได้เห็น
You see your double get it?
แฝดของคุณเป็นยังไงอ่ะ และต่อไปเป็นคุณน่ะ
And you're next.
นี่คือคำปลอบโยนเหรอ
That's real reassuring.
ขอบคุณเลยนะ
Thanks for sharing.
มันจะดีกว่าไหมที่เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ
Isn't it better to know what's gonna happen to you?
เฮ้ย มันตามเรามา
There it is! That's what's been after us!
เราจะปล่อยให้มันจับเราไม่ได้นะ
We can't let it trap us up here.
มันกำลังจะเข้าบ้าน โอ้พระเจ้า มันลอยได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม โอ้ my god เราต้องหนีแล้วอะ โอ้ my god หนีไปเลยดีกว่า
What do we do now
เราควรจะทำยังไง กับไอ้นอกนั่นน่ะ
with that thing outside?
Quiet.
ฟังดูสิ
It's out there. Listen.
It's out there for now.
ฟังดิ มันอยู่ข้างนอก โอเคนะคะเดี๋ยวนี้นะขอ
What if it decides to come in after us?
จบ part นี้ไปก่อน เจอกัน part หน้า
Maybe we're okay if we stay inside the church.
ต้อง ขอบคุณคนที่ ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้นีน่าด้วยนะคะ
Because...
Because
ขอบคุณค่ะ
it's holy ground.
ไปแล้ว
A church, maybe it can't come in.
สวัสดีค่ะ
Really? It's a fucking vampire now?
I'm just saying, this is a solid building.
He's right. We're safer in here. We're staying put.